Little three little Indian, four little five little six little Indian, seven little two little three little Indian, one little Indian boy.
Little India
โอเค
เอ้ยเฮ้ย
คะ
เฮ้ยของขวัญ
ของขวั
ของขวัญ
ญของขวัญ
ของขวัญ
ว้า วของขวัญค่ะทุกคนเรามาแกะของขวัญกันดีกว่า
โอเค
โอเค
เอาเลย
มาทุกคนมาเรามาแกะของขวัญตอนนี้นะคะ ของขวัญที่อยู่ข้างหลังเรามีกี่ชิ้นถ้าปาอินเสิร์ตก่อน
โอ้นี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เย้
โอเค ให้ป๊าป๊าเลือกป๊าป๊าจะเอาชิ้นไหน
ปาเอาชิ้นใหญ่สุดครับ
ป๊าป๊าเอาชิ้นใหญ่สุด โอเค
ใช่ครับ
แล้วชิ้น ชิ้นไหนให้วิลินคะให้ป๊าเลือก
เอ๊ะเออ
อันไหนดีคะ
วิลินเหรอ วิลินให้หมดเลยสี่อันนี้
สีอันนี้เหรอ โอเค หยิบทีละอันนะ
อืม ครับ
ชิ้นนี้นะคะ
โอเค
มาวิลินแกะแกะกันนะคะหนึ่งสองสาม ว้าจะเปลี่ยนเป็นคาดผมไหมคะ ใช่ เปลี่ยนเป็นคาดผมเรนเดียร์นะ
โอเค ฮึบเออเออ
โอ้ เรามาแกะของขวัญกันดีกว่าค่ะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิลินแกะเองเลยเหรอลูก
เฮ้ย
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 ว้าว
เฮ้ย
ว้าวอะไรอะ
อันนี้อะไรคะ
อะไรอะ
อันนี้อะไรคะ
อะไรอะ
เฮ้ย
โอ้
กล่องข้าวของวิลิ
กล่องข้าวของพี่ล
นิ
น
วิลินมีกล่องข้าวแล้
เย
วว้าวมาชิ้นต่อไปกันค่ะทุกคน
้
นี่ ปึ้ง แกะแกะให้มิลิน แกะแกะให้มิลิน แกะแกะ
วิลินแกะได้ไหมครับลูก
แกะไหมแกะอ่ะแกะ
วิลินแกะอ่ะแกะ
แกะ แกะ
แกะ
เฮ้ย
เก่งมากลูกใช่
เฮ้ย
หี
เฮ้ย
หีดูหน้าดูหน้าดูหน้าลุ้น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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ต้องเอาวันเนี้ย
อะไรอ่ะ
วันนี้แกะไม่ออกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว
ต้องอันนี้กรีดๆอะ
เอ้ยได้
ปากกาไหมจะได้ไม่ไม่ไม่คม
ได้